Think I like to play the victim. Say that it's clear how I speak. Like it's some kind of competition of who has the most of you and me. But if for once you try to listen, you know it's really not that deep. I'll carry on with the partition, but drown your dignity in sea. So leave me here abandoned and stranded, as if that's gonna do. You leave me empty-handed and band-aid, the best that you can do.
บางคนคำปากไม่ตรงกับใจชอบติดนิสัยเรื่องพูดเก่ง กูเดินบนทางยิ่งมาอย่างไกลพุ่งตรงไปสอนมันพูดเลย กูไม่ได้สนใจคำปากคำคนใครพูดเอาเลยกู greatest I'ma keep it real กู don't give a fuck ใครจะพูดไร Have many pain กู wanna tell but กู must slide through All fake they try to push me down แล้วก็ slide กู กูตัดทิ้งไปเป็นรอยบุคคลพวกแม่งทำร้ายกู กูไม่ได้สนใจให้ค่าพวกมันไม่ใช่เพื่อนใช่แฟนกู กูไม่ได้ expect ให้เรื่องทั้งหมดมันกลายมาเป็นงี้ กูจะทำอะไรได้กูต้องตัดไปเพราะพวกมึงเป็นผีกูแค่รอในใจลำพังมาบนบทความกับเพลงนี้ ยิ้มแย้มร้องไห้ประจำหัวเราะเล็กน้อยมันคือบทความของชีวิตสภาพกูพูดไม่โซไม่ตอดอ่อนไม้ตวัดปากกามือข้างหนึ่งฝันว่าสักวันจะเปล่งประกายเป็นดัง star และที่ตรึงกูจะทำให้แม่ของกูภูมิใจมากกว่าใครๆมีอีกเรื่องหนึ่งถ้ามึงอยากด่าหรือเกลียดนินทามึงก็ด่าไปนะมันเรื่องมึงกูจะ go by all me you don't have to know about me เอาปากเขาตั้งนับเงินแค่เต้น speed around มันจอยมาโซ me เพื่อนฝูงไม่ได้มากมันจะเป็นต้อง snitch on me เฮอกูคอยความจริงกูไม่ได้โหดร้ายแค่ half demon and biggest kiss ยังมีอีกหลายทางที่เราไม่เคยไป มีหลายคนที่เราไม่ไว้ใจ อีกหลายคนที่เขาไม่เข้าใจในชีวิตของเรามีอีกหลายทางที่เราไม่เคยไป มีหลายคนที่เราไม่ไว้ใจ อีกหลายคนที่เขาไม่เข้าใจในชีวิต Have many pain กู wanna tell ว่ากูมา slide through All fake they try to push me down แล้วก็ slide กู กูตัดทิ้งไปเป็นรอยบุคคลพวกแม่งทำร้ายกู กูไม่ได้สนใจให้ค่าพวกมันไม่ใช่เพื่อนใช่แฟนกู กูไม่ได้ expect ให้เรื่องทั้งหมดมันกลายมาเป็นงี้ กูจะทำอะไรได้กูต้องตัดไปเพราะพวกมึงเป็นผีกูแค่รอในใจลำพังมาบนบทความลงเพลงนี้ ยิ้มแย้มร้องไห้ประจำหัวเราะเล็กน้อยมันคือนิยามของชีวิตหนึ่งบุคคลในชีวิตเข้ามาทำให้คิดได้แล้วก็เดินจากไป กูจับปากกาขึ้นมาเขียนเพื่อลอกข้อความในจิตใจสิบสามกูนี้เที่ยวโดดเรียนแต่ยังมีคำถามกูผิดไรที่กูนั้นไม่เคยมีใครสนใจฉันกูเป็นยังไงก็ใช่อยู่กู smoking drug เยียวยา cause no one there beside กูสัตว์พวกมึงเป็นคนยังไง ดูทำกู กู been living alone since กู fourteen that's not cool.
Yeah, that's not true. Just alone. Have many pain กู wanna tell ว่ากูมา slide through Or fake they trying to push me down แล้วก็ slide กู กูตัดทิ้งไปเป็นรายบุคคลพวกแม่งทำร้ายกู กูไม่ได้สนใจให้ค่าพวกมันไม่ใช่เพื่อนใจแฟนกู กูไม่ได้ expect ให้เรื่องทั้งหมดมันกลายมาเป็นงี้ กูจะทำได้ได้กูต้องตัดไปเพราะพวกมึงเป็นผีกูแค่นอนในใจลำพังมาบนบทความลงเพลงนี้ ยิ้มแย้มร้องไห้ประจำหัวเราะมันคือนิยามของชีวิต
เสียงดังเกินไปหรือเปล่าเสียงเบาเกินไปหรือเปล่า น่าจะเบาไปนะ ใช่ปะ แป๊บนึงนะขออนุญาตแชร์แป๊บนึง แชร์แป๊บแชร์แป๊บ จะได้ฟังเสียงตัวเอง ฟังเสียงตัวเองแป๊บนึงนะว่ามันเบาเกินไปหรือเปล่า ปกติเขาพูดเบาด้วย แป๊บนะ เสียงผมเบาเกินไปหรือเปล่าวะทุกคน ตั้งค่าใหม่แป๊บนึงนะ เออ โหดังมากเลยทีนี้ ปิดไปสักนิดหนึ่งดิ โอเคหรือยัง โอเคแล้วเนาะ น่าจะโอเคขึ้นแล้วล่ะ มา พร้อมละ กลับมาใหม่ก็จะไม่ค่อยมีคนมาดูนะ ผมก็ไม่แปลกใจเลย มาเลย มาเลย พร้อมแล้ว
I'm here to pour a little petrol on the situation. <laughs>
We got this round squared away.
ผม stream เท่าไหร่วะ เจ็ดร้อยหรอ อ๋อ พันแปด
Another chance to train.
นึกว่า stream เจ็ดร้อย
Good. We don't want to get rusty.
Introducing your champion.
Small up yourself. A J Shell's coming through.
Hold on tight. It's time to drop, shock, and rock.
Gotta clown that away.
Yes.
Let's go this way.
Target acquired. There.
เพื่อนมึงจะแย่งกูทั้งหมดไม่ได้นะเว้ย
Hop up here. Boosted loader.
ห้ามแย่งกันเพื่อน
Attention. First blood.
มึงจะไม่แย่งกันสิ
First blood. Let us begin. They will be bound.
Here comes the old knuckle cluster. Stand back, knuckle cluster's firing.
Oh, hey.
Took out a joker.
I shattered an enemy shield. Down to target. Cut down an enemy. Another squad. Eliminate the enemy. I'm down.
Out of light ammo.
Enemy shield cracked. Another taken down. Reloading.
เอ้าชิบหายข้างบนเพื่อนข้างบนยิงมัน
Fire.
เออตายตายแบบไม่มีอะไรกั้นด้วยกีตาร์กุมฟองเออไปทองมาหนึ่งอ่ะในที่สุดฉันก็มี skin กระต่ายสักที
This ain't me first rodeo, mate.
Don't worry. Help me, and I'll help you.
Target locked. Just like old times, Dad.
This is your champion.
You better hope I find you before they do.
I'm Jump Master. <laughs> Time to get rowdy.
We meet at last, my archenemy, the greatest warrior that I... Oh, <laughs> sorry, my bad. I thought you were someone else.
Bombs away.
ก็มาดิครับก็มาดิฮู้ฮู้
Fox three, launching missile.
Stand back, knuckle cluster firing. Knuckle cluster out.
ไม่มีใครโดดด้วยเลยเหรอ <laughs> นี่กูเก็บอะไรมาเยอะแยะเลยเนี่ยฮะ
Round one.
คือไม่มีสักกระบอกเลยครับ
Countdown.
Already inside the ring, fellas. Next round's on me.
Attention.
Adding an extra pair of eyes.
Wow.
My drone has been destroyed. Thermite grenade out.
Firing. Deploying me knuckle cluster.
Opening fire. Taking fire.
Taking fire.
Reloading. Every scar tells a story, mate.
Damn good kill. There. Recharging shields.
Using a Phoenix kit. Watch my back.
Enemy here, fellas.
I'm not done yet.
Joker right here.
One of them's right here.
Taking fire. Cracked a bogey's shield.
เพื่อนเอามันเอามันเอามัน เออ ตายเลย ซี พี ยู ร้อนเกิน เล่นเสร็จเช็คเช็คบอร์ดด้วยนะ <laughs> เออทำไมมันร้อนจังวะ ไอ้เหี้ยโอ้โห รันเป็นร้อยเลย เหี้ยพี่ผมเพิ่งรู้ว่าแม่งบอร์ดมันขึ้นเป็นถึงร้อยเลยเหรอวะ ฮัลโหล
มัน
มันวิ่งไปถึงร้อยเลยเหรอกูเพิ่งเห็นนะเนี่ย
เห็น limit ก็เก้าสิบ
โอ้ไปส่องอุณหภูมิ
เก้าสิบห้ามั้ง
เออมาก
ไปดูเอ๊ะอะไรลอยๆอุณหภูมิตามขนาดนี้เหรอ ใช้ยังไม่เท่านี้เลย
เออไม่รู้อ่ะ
ฮะ
ซี พี ยู กูมันแบบอันเนี้ย
ตอนไหน
โทรศัพท์ใครอ่ะ
โทรศัพท์ผมโทรศัพท์ผม
อ๋อ
จับจับลงน้
มันถึงร้อยแปดแล้วเมื่อกี้
แต่งตัวแล้วอะไรเนี่ย
เอ้า อาโกเปิดเสียงนิดๆเหรอว่าแล้วทำไมเสียงตีกัน
เออ
อ่าตอนนี้เจ็ดเจ็ดสิบเก้าร้อยห้าร้อยสี่เฮ้ยมันทำไมขึ้นเป็นเยอะจังวะกูต้องเปลี่ยนซิงค์แล้วมั้งเนี่ย
ก็จะไปสภาพนี้แหละ ฮะ
โกมึงมึงไปเช็คบอร์ดด้วยนะแม่งไม่ใช่ดำแล้ว
ำปิด
เออ
เหรอขอบขอบ ซี พี ยู มึงอ่ะ
เฮ้ยไม่ดำไม่ดำ
เอาไป
ไม่หรอกแต่เปลี่ยนซิลิโคนก่อนไหม
ตอนเย็นก็ได้มั้ง ไอ้ซักผ้า
ไม่ได้เปลี่ยนกี่เดือนแล้วเนี่ย
ไอพี่ว่าต้องเปลี่ยนซิงค์
กูเพิ่งเปลี่ยนกูต้องกูเปลี่ยนไปเมื่อไม่นานนี่เองนะเว้ย
จับจับลงน้ำอ่ะ
ซื้อต่อไหม สามร้อยห้าสิบ ซื้อมาเจ็ดร้อย
ฮะ ซี พี ยู ไอ้ซิลิโคนผมก็ยังมี